ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการจับกลุ่มอาวุธสงครามเป็นจำนวนมากโดยทางผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นญาติของนายเชนเทือกสุบันนะครับมุ่งหน้าเข้าร่วมชุมนุมกับม็อบประชาธิปัตย์ส่วนทางด้านของนายชูวิทย์กมลวิสิทธ์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กท้าไปยังพุทธอิสระให้ศึกออกมาเล่นการเมืองครับแล้วจะรู้ว่าชีวิตที่ไม่เกาะชายผ้าเหลืองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนายชูวิทย์กมลวิสิทธ์หัวหน้าพักรักประเทศไทยได้โพสต์เฟซบุ๊ก ชูวิทย์ I am number f ในหัวข้อว่าผ้าเหลืองบางหน้าโดยเนื้อหากล่าวถึงพุทธอิสระที่มีพฤติกรรมออกทุดงป่าคอนกรีตมากกว่าอยู่วัดเป็นแการน,นำสำคัญของม็อบประชาธิปัตย์ที่สร้างปัญหามากมายให้กับประเทศแล้วอ้างตัวเองเป็นพระฮีโร่ออกมาช่วยเหลือประชาชนให้พ้นภัยจากเงื้อมมือนักการเมืองที่ไม่ดีแต่ใช้วิธีการปิดถนนขัดขวางการเลือกตั้งปิดล้อมสถานที่ราชการ ซองสมกาดอันธพาลใช้กำลังรุมทำร้ายแม้แต่คนบริสุทธิ์ที่อยากกลับบ้านไปหาครอบครัวนายชูวิทระบุว่านี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะอวดอุตริให้ใครมาเชื่อเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเองชาวพุทธนับถือพระสงฆ์ที่ห่มผ้าเหลืองเนื่องจากเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าไม่เคยมีพระสงฆ์ที่ไหนมาบีบบังคับข่คมขู่สำยังยกตัวเองว่าเป็นคนดีไม่เคยโกงกิน สันดานพวกนี้นักการเมืองชอบใช้ไม่เคยเห็นพระรูปใดจะอวดอ้างสรรพคุณเช่นนี้ครับโดยที่ผ่านมาเราได้เห็นพระหลงผิดมามากทั้งยันตระภาวนาพุทโธเนนคําและอีกหลายรูปที่มีข่าวเฉาโฉเรื่องสีกาแต่ชาวพุทธไม่เคยเหมารวมว่าพระสงฆ์จะเป็นเหมือนกันหมดเราสามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้การเมืองเป็นเรื่องของความเชื่อทางโลกจึงไม่ใช่ธุระกงการของพระ ที่จะออกหน้าถือวอสั่งการในตอนท้ายของโพสต์นายชวิตบอกนะครับว่าหากครั้นเนื้อครั้นตัวอยากเล่นการเมืองนักก็ให้ลาสิกขาเสียเถิดถอดจีวอออกแล้วจะรู้ว่าชีวิตที่ไม่เกาะชายผ้าเหลืองมันไม่ใช่เรื่องง่ายขณะที่เมื่อคืนวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมาด่านตรวจความมั่นคงควบคุมฝูงชนบริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์กองทบกช่อง5สามารถจับกลุ่มอาวุธสงครามและปืนพก พร้อมเครื่องกระสุนได้จำนวน20กระบอกโดยผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นญาติของนายเชนเทือกสุบัรบุตรชายของนายสุเทพเทือกสุบันแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งตำรวจได้ตั้งโต๊ะเตรียมแถลงข่าวแต่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโทรศัพท์มาขอไม่ให้แถลงข่าวพร้อมทั้งสั่งให้เปลี่ยนสถานที่ตั้งด่านไปอยู่ที่สนามหลวงบริเวณแยกสะพานผ่านพิพภพลีลาแทนกับ ทางนี้ระหว่างตั้งด่านความมั่นคงได้ตรวจพบรถยนต์ปิกอัพยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือ304-4สงขาวิ่งผ่านด่านโดยมีชายสองคนอ้างว่าจะเข้าร่วมชุมนุมกับม็อบประชาธิปัตย์เมื่อทำการตรวจค้นอย่างละเอียดจึงพบอาวุธและเครื่องกระสุนดังกล่าวพร้อมด้วยยาบ้าจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาทั้งสองคนก็พบว่ามีหมายจับค้างเก่าที่ศาลจังหวัดพัทลุง ส่วนอาวุธปืนที่พบเป็นอาวุธปืนที่ถูกปล้นไปจากรถตำรวจที่ถูกเผาตอนที่มีม็อบบุกเข้าทำเนี่ยรัฐบาลเมื่อปีที่ผ่านมาและขัดขวางการสมัครรับเลือกตั้งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงโดยที่ผ่านท้ายปืนนะครับมีหลักฐานเลขหมายคารุพันยุทธปกรณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้อย่างชัดเจนครับ